มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 7 ข้อที่ 17 ข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 27 และข้อที่ 33 ขอถึงข้อที่ 45 ความว่า เวลานั้น น้องทั้งสองคนจึงส่งคนไปทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า คนที่พระองค์ทรงรักกำลังป่วย เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบข่าวนี้ก็ตรัสว่า โรคนี้มิได้เกิดขึ้นเพื่อความตาย แต่เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เพราะโรคนี้ พระบุตรของพระเจ้าจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ พระเยซูเจ้า ทรงรักมาธากับน้องสาวและลาซารัส หลังจากทรงทราบว่าลาซารัสกำลังป่วย พระองค์ยังคงประทับอยู่ที่นั่นอีก2 วัน ต่อจากนั้น พระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เรา กลับไปแคว้นยูเดียกันเถิด เมื่อเสด็จมาถึง พระเยซูเจ้าทรงพบว่า ลาซารัสถูกฝัง ในคูหามา4 วันแล้ว เมื่อมาธารู้ว่าพระเยซูเจ้ากำลังเสด็จมา นางก็ออกไปรับเสด็จ ส่วนมารี ยังคงนั่งอยู่ที่บ้าน มาธา ทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า ถ้าพระองค์ทรงอยู่ที่นี่ พี่ชายของดิฉัน คงไม่ตาย แต่บัดนี้ดิฉันรู้ดีว่าสิ่งที่พระองค์ทรงวอนขอจากพระเจ้า พระเจ้าจะประทานให้ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า พี่ชายของท่านจะกลับคืนชีพ มาธาทูลว่า ดิฉันรู้ว่าเขาจะกลับคืนชีพ เมื่อมนุษย์ทุกคนจะกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า เราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิต ใครเชื่อในเรา แม้ตายไปแล้วก็จะมีชีวิต และทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเรา จะไม่มีวันตายเลย ท่านเชื่อเช่นนี้หรือ มาธาทูลตอบว่า เชื่อพระเจ้าข้า ดิฉันเชื่อว่าพระองค์เป็นพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้า ที่จะต้องเสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ทรงสะเทือนพระทัยและเศร้าโศกมาก ตรัสถามว่า ท่านฝังเขาไว้ที่ไหน เขาทูลว่า พระเจ้าข้าเชิญเสด็จมาทอดพระเนตรเถิด พระเยซูเจ้าทรงกรรแสง ชาวยิวจึงพูดว่า ดูสิ พระองค์ทรงรักเขาเพียงไร แต่บางคนตั้งข้อสังเกตว่า พระองค์ทรงรักษาคนตาบอดได้ จะทำให้คนนี้ไม่ตายไม่ได้หรือ พระเยซูเจ้าทรงสะเทือนพระทัยอีก เสด็จถึงคูหาฝังศพซึ่งเป็นโพรงหิน มีหินแผ่นหนึ่งปิดอยู่ พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงยกแผ่นหินออก มาธาน้องสาวของผู้ตายทูลว่า พระเจ้าข้าศพมีกลิ่นแล้วเพราะฝังมาถึง4 วัน พระเยซูเจ้าตรัสว่า เรามิได้บอกท่านหรือว่า ถ้าท่านมีความเชื่อ ท่านจะเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า คนเหล่านั้นจึงยกแผ่นหินออก พระเยซูเจ้าทรงเงยพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงฟังคำของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทราบดีว่าพระองค์ทรงฟังข้าพเจ้าเสมอ แต่ที่ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้ ก็เพื่อประชาชนที่อยู่รอบข้าพเจ้า เขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียงดังว่า ลาซารัสเอ๋ยจงออกมาเถิด ผู้ตายก็ออกมา มีผ้าพันมือพันเท้าและผ้าคลุมใบหน้าด้วย พระเยซูเจ้าตรัสว่า จงเอาผ้าออกแล้วปล่อยเขาไปเถิด ชาวยิวหลายคนที่มาเยี่ยมมารีและเห็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำ ก็เชื่อในพระองค์ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นวันนี้ เราได้เห็นภาพของมาธา และก็มารี วันนี้ทั้งสองส่งคนไปทูลพระเยซูเจ้าว่าคนที่พระองค์ทรงรักกำลังป่วย นั่นก็หมายความว่า เมื่อน้องชายของมารีและมาธาป่วยหนัก วันนี้พวกเธอ ก็หันมาขอความช่วยเหลือจากพระเยซูเจ้า เพราะเชื่อว่าพระองค์ทรงสามารถช่วยได้ นั่นก็เป็นเพราะ ทั้งสอง เคยเห็นพระเยซูเจ้าเคยเห็นพระองค์กระทำการอัศจรรย์หลายครั้งแล้ว เราเองก็เคยรู้เรื่องการทำอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้า ทั้งจากพระคัมภีร์และจากชีวิตที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นจากบทพระวรสารนี้ จึงเน้นย้ำ ในความเชื่อคริสตชนของเราว่า เมื่อเราต้องการความช่วยเหลือพิเศษเหนือธรรมชาติ พระเยซูเจ้าพระองค์ ทรงช่วยได้ เพราะวันนี้ บทพระวรสารเน้นย้ำว่าพระองค์เป็น แหล่งความช่วยเหลือเหนือธรรมชาติ เราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิต ใครเชื่อในเรา แม้ตายไปแล้วก็จะมีชีวิต และทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเรา จะไม่มีวันตายเลย ท่าน เชื่อเช่นนี้หรือ วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสถามเรา เราเชื่อเช่นนี้หรือ นั่นก็หมายความว่า เราไม่ควรที่จะลังเลที่จะขอให้พระองค์ทรงช่วย วันนี้ความเศร้าสะเทือนใจไม่ว่าจะเป็น ทั้ง มารีกับมาธา เธอทั้งสองเกิดความว้าวุ่นใจ เพราะลาซารัส ซึ่งเป็นน้องชาย คนที่ทั้งสองรัก และคนที่พระเยซูเจ้า ทรงรักเช่นเดียวกัน สถานการณ์ยุ่งยากใดๆที่คริสตชนผู้เชื่อต้องเผชิญอยู่นั้น ในที่สุด จะถวายพระเกียรติแด่ พระเจ้า เพราะพระองค์สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายให้กลายเป็นดีได้ เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหา ในยามที่เราพบปัญหาและอุปสรรค เราบ่นโอดครวญ หรือโทษพระเจ้า หรือเปล่า หรือว่าเรามองปัญหา ว่าเป็นโอกาสที่จะถวาย แด่พระองค์ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด ครอบครัวของมารีมาธาและลาซารัส พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักครอบครัวนี้และมักจะพำนักอยู่กับพวกเขา พระองค์ทรงรู้สึกถึงความเจ็บปวดของพวกเขาวันนี้ แต่ไม่ได้ช่วยเหลือทันที การเลื่อนเวลาออกไปของพระองค์มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจง กำหนดเวลาของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีการเลื่อนเวลาออกไป อาจจะทำให้เราคิดว่าพระองค์ ไม่ตอบรับคำอธิษฐานไม่ฟังคำอธิษฐานของเรา หรือไม่ตอบตามที่เราอยากให้ตอบ แต่คุณผู้ฟังครับ พระองค์ทรงช่วยในความจำเป็นของเรา ตามตารางเวลาและเป้าหมายอันดีพร้อมของพระองค์ เมื่อเราอธิษฐานภาวนาอย่างตั้งใจ บทพระวรสารวันนี้ ให้เราเชื่อมั่นว่า จงรอคอยเวลากำหนดของพระองค์อย่างอดทน อย่างอดทน บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์นวันนี้ เน้นย้ำว่าเรา มีพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงห่วงใยเรา ความคิดใน ข้อนี้ ตรงกันข้ามกับความคิดเกี่ยวกับพระเจ้าของ ชาวกรีก โบราณซึ่งเชื่อกันทั่วไปในสมัยนั้น และตามความคิดของชาวกรีกเชื่อว่า พระเจ้าไม่มีอารมณ์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ แต่ในวันนี้ ที่นี่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มีความรู้สึกมีอารมณ์มีความเมตตามีความขัดเคืองมีความเศร้าโศกและแม้กระทั่ง ความไม่สบายใจ พระองค์มักทรงแสดงอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องกลัว ที่จะแสดงอารมณ์ที่แท้จริงกับพระองค์ พระองค์ทรงเข้าใจอารมณ์เหล่านั้นดี เพราะพระองค์เองก็เคยมีประสบการณ์มาก่อน เพราะฉะนั้นให้เราจริงใจและอย่าปิดบังสิ่งใด จากพระองค์ผู้ทรงช่วยให้รอดของเรา เพราะพระองค์ทรงห่วงใยเรา เช่นเดียวกัน วันนี้เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเห็น ทั้งมารีมาธาและหลายคนร้องไห้คร่ำครวญ วันนี้พระองค์ก็ทรงกันแสง พระองค์ทรงร้องไห้ ร้องไห้อย่างเปิดเผย บางทีพระองค์อาจจะรู้สึกเศร้าโศกร่วมกับพวกเขา หรือพระองค์อาจจะ ทุกข์พระทัยเพราะความไม่เชื่อของพวกเขา แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไร วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ทรงแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงห่วงใยเรามาก จนทรงกันแสงร่วมกับเราได้ วันนี้พระเยซูเจ้าเสด็จถึงคูหาฝังศพ ลาซารัส แล้ว ทรงตรัสจงยกแผ่นหินออก จงยกแผ่นหินออก มาธาน้องสาวของผู้ตายก็ทูลว่าพระเจ้าข้าศพมีกลิ่นแล้ว เพราะฝังมาถึง4 วัน พระเยซูเจ้าก็ตรัส เน้นย้ำความเชื่อของคริสตชนผู้เชื่อว่า เรามิได้บอกท่านหรือว่า ถ้าท่านมีความเชื่อท่านจะเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับตามปกติแล้วอุโมงค์ฝังศพในสมัยนั้น เป็นถ้ำที่เจาะเข้าไปในหินปูนตามเนินเขา อุโมงค์ฝังศพก็มักจะใหญ่พอที่คนจะเดินเข้าไปได้ ในอุโมงค์เดียวมักจะใส่ได้หลายศพ และจากที่นำศพมาฝังแล้ว พวกเขาก็เอาหินก้อนใหญ่มาปิดปากถ้ำด้วย นอกจาก พระเยซูเจ้าทรง ทำให้ผู้ตายกลับคืนชีพทำให้ลาซารัส ฟื้น ขึ้นมาจากความตายแล้ว พระองค์ ยังทำการอัศจรรย์ให้อีกหลายคน เป็นขึ้นมาจากความตาย รวมทั้งลูกสาวของไยรัส ลูกชายของหญิงม่ายด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเผชิญ กับ การทำอัศจรรย์กับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ต่อหน้าต่อตา บางคนก็ยังไม่ยอมเชื่อ พยานผู้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้ถึงกับปฏิเสธพระองค์และหาทางฆ่าพระองค์ในที่สุด พวกเขา ใจแข็งเสียจนปฏิเสธพระบุตรของพระเจ้าโดยไม่ยอมรับว่าตนผิด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ